สวัสดีผู้ชม มากินข้าวกับตาชัยมื้อเย็น นี่ มีอย่างเดียวพี่น้อง ทีแรกตาชัยว่าจะต้ม ซุปไก่ ไก่ต้มมันนะต้มอะไรอะต้มแบบ ซุปอะก็มาทำน้ำจิ้มนี่ไม่มีใครอยู่แล้วไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนกันหมดแล้ว ที่มินบุรี หลานลูก ตาชัยก็เลยกินคนเดียวพี่น้อง ต้มจับไชนี่ ไก่ชิ้นใหญ่ๆเปื่อยๆไม่ผักไม่มีแล้วพี่น้องเหลือแต่ไก่ละ จิ้มซีฟู้ด แซ่บๆวันนี้มากินข้าวกันพี่น้องตาชัยไม่ได้ทำกับข้าวแต่ทีแรกตาชัยว่าจะต้มซุปไก่เป็นตัวๆเลย นี่ลูกเขา ไปบ้านเพื่อนกันหลานไปบ้านเพื่อนไปกินหมูกระทะกัน ชวนตาชัยไปตาชัยไม่ไป ไปก็กลับดึกกัน ตาชัยภาระเยอะหมาเหมอ เยอะที่บ้าน ก็เลยไม่ไปเย็นๆนี้ มากินข้าวกันดีกว่าพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกินง่ายๆเนี่ยต้มจับไฉ่ถ้วยเดียว ไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง ไก่ไหว้เจ้า มื้อนี้เข้ามาดูตาชัยกินข้าวกันพี่น้อง กินข้าวเย็นปกติจะกินข้าวตอนเช้านะ10 โมง วันนี้มากินกัน ทุ่มละทุ่มฝ่าแล้วพี่น้อง จิ้มแซ่บๆเลยพี่น้องเลย ต้มจับไก่ อังหวานผักหมดแล้วเหลือแต่ไก่พี่น้อง ตาชัยคิดว่าลูกไม่ไปไหน ลูกหลานไม่ไปไหน เจ้าไก่ตุ๋นเป็นตัวตัวเลยพี่น้อง ตุ๋นให้เปื่อยอะ ตุ๋นให้เปื่อยแล้วทำจิ้มซีฟู้ดกิน ออกกำลังกายกลับมาลูกบอกเดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะบ้าน หลานเพื่อน หลานบอกจะไปกินหมูกระทะบ้านเพื่อนที่มินบุรี ชวนตาชัยไปตาชัยไม่ไปภาระตาชัยเยอะเย็นๆ ไก่เป็นตัวตัวนะพี่น้องตุ๋นให้เปื่อยเลยนะ ใส่ต้นหอมมะเขือเข้าไป ทำจิ้มแซ่บๆ ตุ๋นแบบไก่ดำอ่ะ ตุ๋นยอดจีนอ่ะ แล้วมากินทั้งตัวเลยพี่น้อง มาเชกินอะไรหม้อ แล้วก็เรามัง นี่ลูกมาอยู่ลูกไป ลูกหลานไปกินหมูกระทะกันตาชัยเลย เล่นจับไฉไปเลยพี่น้อง จับไฉเหลือแต่ไก่ไงไก่ชิ้นใหญ่ๆ ทุ่มนะกินข้าวกันยังพี่น้องเลย ทุ่มครึ่งแล้ว กินข้าวเย็นกันยัง จะใช้ซื้อเป็ดไปตวง2 โลฝ่า จากแมคโครนะ แช่แข็งไว้ในช่องฟิตอ่ะ อยากกินผัดเผ็ดพี่น้องแต่ไม่รู้จะทำอะไรกับข้าวเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะได้เวลาทำตอนไหนอ่ะ อยากกินเป็ดผัดเผ็ดอ่ะ เป็ดสดๆเลยนะ ตะวังคง ชำแหละกิน3 มื้อ มื้อเดียวคงไม่หมดละตัวบันเริ่มละตัวเกือบ3 โลพี่น้อง นี่อะไร กินคนเดียวก็อร่อยพี่น้องอยู่คนเดียว ลูกหลานไปข้างนอกกันหมด ใครๆก็ใช้ชีวิตแบบ คนเดียวโดดๆ เปื่อยอะพี่น้องนะ ลูดออกมาแล้วเหรอ น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป รูดออกมาเลยพี่น้อง อร่อยพี่น้อง อันนี้อะไร น่องไก่ เปื่อยๆใส่น้ำจิ้มเข้าไปน้อง น่องไก่ อร่อยมาก ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป มันเปื่อยอ่ะ กินแล้วอร่อย จับฉ่ายยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยพี่น้องเอ้ย กินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย อร่อยมากพี่น้อง พี่น้องนะ มันเปื่อยดียัง ไปอิ่มพี่น้องนะ ง่ายๆ อร่อย ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดนะ ผู้ติดตามทุกคนที่เข้ามาดูคลิปตาชัยต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงรวยรวยพี่น้อง ดูคลิปตาชัยแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้อง ตาชัยเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็เป็นคลิปไปหมดพี่น้องเอ้ยช่วยกันสนับสนุนตาชัยหน่อยพี่น้อง ความสำเร็จของตาชัยก็เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วพี่น้อง ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดเยอะๆพี่น้อง กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดวันนี้ ไม่ได้ทำมาจะกินพี่น้องไงหมดเหลือไก่อยู่ชิ้น ไม่ไหวอิ่มตื้อเลยนี่ซีฟู้ดก็เหลืออยู่หน่อย แค่นี้ก่อนพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองพี่น้องขอบคุณครับพี่น้องทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง